จ้าตัวปู่บอกนั่นล่ะจ้าบ่ต้องเอาหลายตัวเอา40นะ ผู้เฒ่า ก็บ่ถือว่ากับเฒ่า
อืม
มาข่มขืนเขามาเลยเดะ
อืม อัน
คันฝันดีก็สิว่าเลขเข้าเนาะ
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทางตำลาวของแอดใหม่มาฝากนะครับผมมื้อนี้วันที่ 21 นะครับเมษายน 2568 นะครับเป็นวันจันทร์นะครับผมล่าสุดแอดใหม่ให้มาแล้วนะครับ3ชุด นะครับผม มื้อนี้รู้นำกันนะครับว่าแอดใหม่ฝันว่าจังใดแล้วแอดใหม่จะมักโตใดชอบโตใดเป็นพิเศษนะครับผม IFC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผม สวัสดีแอดไมค์ครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้านะครับผม สำหรับแนวทางนะครับที่ได้มากับปู
จ้า
อ๋อ กับ วันศุกร์ที่ปูมาบอกเห็นปะ
จ้า
บอกว่าอย่างไรก็คือได้มา
สำหรับงวดแนวทางงวดบางก่อนน่ะเนาะ ปู่ให้มา145วิ่ง4งวดหน้า ปู่ว่าจั่งซี้จ้ะ
145วิ่ง 4งวดนะ
จ้า จ้า
อันนี้คืองวดก่อนเนาะแต่ก็ได้แล้วก็คือ 15งวดก่อนนี่มันบ่มีสีได้15ก็เลยได้
จ้า จ้า
นะครับ มาที่นี่ ที่เหลือจาก15ก็มี14แล้วก็
จ้า จ้า
45แล้วก็เฮ็ดจังใดคือได้ เพิ่มมาอีก40
40นี่ติจ้าแล้วฝัน คลับคล้ายคลับคลาแบบว่า เจ้าของบ่คลับคล้ายคลับคลาล่ะคือพอแล้วเจ้าของขี่รถมอไซค์คันสีน้ำเงิน ไป ไสจักอย่างอะไปค่ะไปเที่ยวไปนำกันหลายคน บัดทีนี้ก็เลยพากันขี่ไปซื้อน้ำประมาณ5-6แก้วนี่ล่ะ แล้ว หลาได้กินหลายกว่าหมู่เดะ
อืม
แต่ว่าน้ำแก้วแรกอะแซ่บ น้ำไปแล้วหลาเลยไปสั่งอีกแก้วที่สองบ่แซ่บ
อืมแซ่บแก้วแรก
แม่นแซ่บแก้วแรกแก้วสองบ่แซ่บแล้วก็ได้น้อยพร้อม บัดนี้ได้น้อยบ่พอ
อืม
อีกแก้วหนึ่งน่ะถืออยู่จั่งซี้ล่ะถือแก้วน้ำน่ะ แล้วเลยว่าขอชาไข่มุกอีกแหน่ล่ะว่าจั่งซี้ แล้วขอนำเขาเจ้าอีกเดะ
อืม
เขาเจ้าก็ตักมาให้หลายทัพพีหนึ่งแล้วก็เอาไปให้เขาปั่นกินนำ กินนำกันน่ะ
อืมแปลว่าขอได้อยู่
จ้าขอได้เขาเจ้าก็ตักใส่แก้วให้บัดทีนี้ล่ะเลยเดบัดทีนี้กินเสร็จแล้วล่ะเลยเดเงินให้อ้ายก้า400อะ400ก็พอดอก
อืม
เอาไปจ่ายค่าน้ำ
อันนี้เป็นความฝันเมื่อวานเนาะ
จ้าแม่น
ความฝันเมื่อวานที่ว่าขออธิษฐานบอกปู่ว่าที่ว่าปู่ให้วิ่ง4ตัวเดียว
จ้า
ก็เลยว่าสิเอาตัวใดมาใส่
จ้า
ก็เลยฝันว่าได้ไปซื้อน้ำ
จ้า น้ำมันปกติน้ำมันแก้วละ45 บาท แต่ในความฝันของเราน่ะ เราเอาเงินให้แอกาน่ะ400เอาไปจ่ายค่าน้ำ
ระวัง400เด้อกับทะเบียนรถ ทะเบียนรถ566งวดไหนก็ฝันว่าเห็น อีหยังรถมอไซค์ยกล้อหน้าออกหมดมันออก 56นั่นล่ะ
จ้า
บ่แน่ดอกอีหยังก็เป็นไปได้แต่ตัวที่ว่ามักชอบเนี่ยมักตัวใดมักชอบตัวใด
45กับ40จ้า
45กับ40
จ้า
แปลว่า14นี่ตกกันตัวรอง
จ้า ตกกัน
เป็นแนวทางความฝันนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี่ฝันบ่
เมื่อคืนนี่ฝันจักแล้วเจ้าพากันตีกันเนาะ พากันตีกันพอดีได้ฝันเห็นเสือตัวนี้ ฝันเห็นเสือไอ้
อืม
ตอนเราชอบ
อืม
บ่ได้ดีเลยเนาะเสือตัวของเธอเนี่ย
อืม อืม
ทำอะไรตัดออกนี่เสือหอยอยู่นี่ไปซ่ามาเดี๋ยวเด้อกาว่าซั่นข้อยเอาเสือเจ้าให้เจ้าแต่งเต็มยศก่อนว่าซั่น
อืม อืม
มันสิมาเป็นไผมันสิมาเฮ็ดมาตีมาฆ่าคนนี่ว่าซั่น
อ่า
เสือแอกาไปซอยเขาเจ้า บัดนี้ก็เลยไปจับเสือมา
อืม
จับเสือมาแล้วมันบ่แม่นเสือตัวนี้มันเป็นเสือผู้ใดบุ
เอา อืม
ฝันซ้ำนั่นล่ะ
เทิงน้องมิลินตื่นดูเนาะเมื่อคืนเนาะ
จ้าน้องมีนี่ตื่นอยู่
ก็ หลักๆก็คือเอาที่ปู่บอกหั่นล่ะ
จ้าตัวปู่บอกนั่นล่ะจ้าบ่ต้องเอาหลายตัวเอาสลามากก็45กับ40กัน41
เดี๋ยวแอดกาสิซื้อ41เอาตัวเดียวเลย
จ้า
ให้ออก40กับ45เพราะว่างวดก่อนนี่ แอดไปซื้อ45และ 41มันก็เลยออก51เพราะว่า51บ่ได้ซื้อ
จ้า
หั่นล่ะวันนี้ก็เลยตั้งใจว่าสิซื้อไว้ตำราของแอดใหม่นี่สิซื้อ45เอ้ยซื้อ41ตัวเดียว หั่นล่ะคันมีบุญวาสนาอีหลีคันไปคัดดวงอีหลีก็ ให้มันออก40กับ45ไปโลด
จ้า
สิซื้อไว้ตัวเดียวนี่ล่ะ41นะครับ3ตัวนี่ก็สิหาจับใส่อยู่ในนั้นล่ะ เพราะว่า ปรากฏว่า ฝันเห็นแต่งูกับพญานาคมา 2-3 คืนแล้ว น่าสิได้โชค น่าสิได้โชคอยู่ ฮะ แอดใหม่ก็ ก่อนหน้านี้ก็ฝันดีอยู่เนาะปู่มาบอก
จ้า
แต่เมื่อคืนนี้คือว่าน่ะวันพระวันศีล มิลินเพิ่นนอนยาก เพิ่น
เออ
แอว
เว้าก็เว้า เมื่อคืนข่อยนึกว่าเขาอัน ข่อยเลี้ยวขึ้นมาตอนที่ข่อยปลุกเจ้าเจ้าเห็นบ่
อืม
จำได้บ่ที่ข่อยปลุกเจ้าขึ้นมามาเมืองเขาปั่นแหม เว้าก็อันมันก็เป็นเห็นนะข้อยเห็นแต่คอลูกแหม
อืม
ที่ข้อยกล้าเบิ่งเขาปั่นอยู่นั่นน่ะ
อืม
ข้อยตกใจเดะน่ะ เหลียวเบิ่งแล้วเหลียวเบิ่งอีกเดะ ที่แรกอะเห็นเขาปานนอนอยู่ข้างๆเจ้าอยู่ บัดทีนี้ข้อยเลยเหลียวขึ้นไปทางเทิงหัวบ่อนที่นอน บัดนี้ข้อยเลยเห็นแต่หัวข้อยนึกว่าแม่นลูกข้อยคอขาด
เห็นแต่หัว
เห็นแต่หัวครึ่งหัวเลยเดะ
ตัวบ่เห็น
ตัวบ่เห็นมุบหน้าอยู่
อืม
ก็เลยว่ากล้ากล้ากล้าลุกขึ้นไปเบิ่งลูกดูเอาลูกนอนดีๆดูนั่น
อ๋อตอนนั้นจำได้ละ
นั่นล่ะ
อ่า
ไอ้ก้าก็มาโตมาเต้ลุกขึ้นเด้โอ๊ย
เออ
ผู้หนึ่งก็แฮ่งตกใจ
ตื่นอยู่เพิ่นนอนเอาหัว ก้มใส่ หมอนข้าง
นั่นล่ะ
หมอนข้างสีดำๆมา
<laughs> เฮ้ยพวกเราก็ตกใจเนาะ
<laughs> เพิ่นนอนเพิ่นนอนเพิ่นนอน เพิ่นนอนดิ้นแล้วหัวเพิ่นน่ะ สิไป อยู่ข้างกับหมอนข้างตอนตื่นขึ้นมาน่ะ ว่าเพิ่นนอนตรงหัวบ่อนเลยเด้ แล้วหันหัวมาหาอ้าย
นั่นล่ะ
เออ
แล้วเลยเห็นแต่หัว
แล้วเออนั่นล่ะเห็นแต่ตัวกับดากเพิ่นน่ะเพราะว่าหัวเพิ่นน่ะมุบลงไปตรงข้างหมอนข้าง
นั่นล่ะ
เพิ่นเป็นคนนอนดิ้น ยามคืนเพิ่นสิละเมอมาเว้าเพิ่นสินั่งเว้าของเพิ่นเองของเพิ่นเลย ข้าวปั้นน่ะ เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ฝันเห็นหมู่ ว่าพากันไปไล่งูอิหยังนี่ล่ะ
อืม
งูเข้าโรงเรียนเข้าห้องก็เลยไปแล่นไล่กันอิหยังนี่ล่ะ นั่นล่ะ ครับของแอดใหม่นี่ก็ตัวเดิมเนาะ
จ้ะ
บ่มีเพิ่มบ่มีเปลี่ยน FC ท่านใดมักนำก็พิจารณาได้นะครับ
แม่น
เมื่อคืนนี้ฝันบ่ได้ฝันว่าได้กินดอก ก็คือ ฝันได้กินตั้งแต่ได้
จ้ะ
40นั่นล่ะ ก็ฝันได้กินตั้งแต่คืนก่อนๆแล้ว
แม่น
เมื่อคืนนี้
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ว่าก็ฝันว่าคล้ายๆคือคนมาข่มขืนนี่ล่ะ
อืม
ผู้ชาย ประมาณ40น่ะ ผู้เฒ่า ก็บ่ถือว่ากับเฒ่าหรอก
อืม
มาข่มขืนเขามาเลยเดะ
อืม อัน
คันฝันดีก็สิว่าเลขเข้าเนาะคันฝัน
แม่นคันว่าแม่กายสวีเดนนี่ฝันแบบนี้เลขเข้าบักอย่างคักเลยเดะ
จ้า
คันฝันแบบนี้ แต่คือว่าล่ะลัทธิคน
แม่นลัทธิไผลัทธิมัน
คันของแอดใหม่เข้า3ตัว4ตัวก็คือว่าแอดใหม่ฝันแบบนี้เลขเข้าจำไว้เลย นะครับ แต่จั่งซี้มันก็บ่ได้ฝันดูเนาะ
จ้า
มันก็บ่ได้ฝันดูคันฝันได้อยากได้กินเนี่ยมันก็ของธรรมชาติอยู่แล้ว คนเราก็มีกินมีนอนมีฝันอยู่แล้ว คันบ่นอนก็บ่ฝัน นะ
แต่บางคนแม่นสิกินอิ่มหลับเต็มตาปานใดคันบ่อีหลีก็บ่ฝันเด้อ
บ่ฝันนั่นแหล้วก็บางคนเนาะ
แม่น เนาะแต่ของหลานนี่เว้ยได้เลขมาเสี่ยงปุ๊บอธิษฐานปั๊บนี่ก็แม่นล่ะ
ฝันปุ๊บ
จ้าฝันปุ๊บเลยได้ตัวเลขมาปุ๊บเสี่ยงปั๊บฝันว่าได้กินโลดก็แม่นล่ะตัวเลขล่ะ เราจะเพราะว่าเราจะอธิษฐานจั่งซี้เดะคันเราได้เลขมาจะเอาไปเสี่ยงเสี่ยงแล้วคันเลขมันสิแม่นสิเข้าขอให้หลาฝันว่าหลาได้กินเด้อจั่งซี้ หลาก็ฝัน
บางเที่ยฝันได้คืนนั้นเสี่ยงคืนนั้นก็มีอยู่เดะ
จ้า
<laughs> ฝันต่อเลย
จ้า
คือได้ตัวเลขมาแล้วก็เสี่ยงต่อคือในคืนเดียวกัน
แม่น
ฝันได้กินก็เอาเลย นั่นล่ะ
แต่ว่างวดนี้ล่ะฝันว่าเราได้กินน้ำไอ้หยังบูฮาวายนมสดปั่นอย่างแซ่บเลยเดะ เขาปั่นก็ได้กินแอดการ์ก็ได้ซิมนำหลาแต่ว่าล่ะว่า ลองซื้อมั่งงวดนี้
แม่นบ่
จ้าลองซื้อมั่ง
อากาศจัดเลยบ่
จ้า แต่หลาจะบ่ซื้อดอก หลาขอเป็นผู้ให้แต่ว่าแอดการ์สิไปซื้อก็
แล้วแต่เนาะ
แล้วแต่
บ่บังคับเป็นแนวทางมาเว้าสู่ฟัง
จ้า
ผู้ใดมักก็พิจารณาเอานะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
จ้า
เป็นแค่ความฝัน นะครับฝัน ผู้ใดสิฝันแม่นได้ตลอดนะครับ แต่เพิ่งเห็นแอดใหม่นี่ล่ะคันฝันก็เป็นออกอยู่ นะครับ FC ก็ได้พอได้อยากได้กินพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำ เมื่อวานนี้ให้ตัวใด40 650เนาะตอนแรกแต่เลข50แอดนี่ออกมา2มื้อแล้วเด้
จ้า
ออกติดกันมา2มื้อเด้ที่ว่าเห็นว่าได้ออก50ในทีวีในโทรทัศน์ ออกมา2มื้อเด้แต่บ่ได้ซื้อดอก ลืมเมื่อวานนี้ก็ยากไปธุระมื้อนี้ก็สิได้ไปอุดรอีก ไปเฮ็ด งานเฮ็ดหยังให้มันเรียบร้อย เอามื้อนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางของแอดไมค์ที่เอามาแบ่งปันเอามาเว้าสู่ฟังนะครับผม
จ้า
ความฝัน นะครับ FC ท่านไหนที่ชอบก็พิจารณาดูได้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผม ให้ FC รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมขอบคุณแอดไมค์นะครับผมขอบคุณครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม แนวทางความฝันของแอดใหม่นะครับผมขอแอดใหม่จังได้เพิ่นกับมาบอกสู่ฟังนะครับผม ผิดถูกก็ค่อย ว่ากันอีกที่หนึ่งนะครับเนาะเป็นแค่ความฝันเท่านั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอจบลงเพียงแค่นี้สวัสดีครับ